สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามหม่อมในช่อง Mommy and Millie Life in the UK นะคะ วันนี้ก็ลาหยุดค่ะ ลาหยุดวันอังคารแล้วก็วันพุธนะคะ 2 วัน เนื่องจากว่าลาไปฉีดวัคซีนของโควิด-19 นั่นเอง หม่อมก็อยู่ในช่วงอายุที่เขาจะส่งจดหมายมาให้เราไปฉีดวัคซีนโควิด-19 แล้วนะคะ ก็เป็นช่วงอายุตั้งแต่ 30 เป็นต้นไป พอได้รับจดหมายแล้ว เขาจะมีเลขที่เราจะต้องกรอกเข้าไปนะคะ เป็นรหัสของเรานะคะ ก็เข้าไปตามเว็บไซต์ แล้วก็กดรหัสจองวันที่เราสะดวก เลือกเวลาที่เราสะดวกนั่นเองค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเลือกในสาขาที่ใกล้บ้านของเรานั่นเองนะคะ ที่ไหนใกล้ก็บุ๊กจองที่นั่น ทีนี้ตอนที่หม่อมลาไปฉีดวัคซีน ตอนแรกหม่อมก็ตั้งใจว่าจะลาไปแค่วันเดียวนะคะ แต่เพื่อนที่ทำงานแนะนำว่าบางคนเนี่ยพอฉีดวัคซีนแล้ววันต่อมาก็อาจจะไม่สบายหรือว่าอาจจะเป็นไข้ได้นั่นเองนะคะ ก็เลยลา 2 วันก็คือวันที่ไปฉีดวัคซีน แล้วก็เดี๋ยวรอดูอาการพรุ่งนี้อีก 1 วันนะคะว่าพรุ่งนี้เป็นยังไง ทีนี้เนี่ยวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะว่าวันนี้เนี่ยตอนไปฉีดวัคซีนเขามีขั้นตอนอะไรยังไงบ้าง ที่ที่หม่อมไปนะคะก็คือที่ Stoke on Trent ก็คือสาขาที่ใกล้บ้านที่สุดค่ะ พอไปถึงแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่จุดจอดรถนะคะ ด่านแรกก็จะถามเราว่าทำการจองเวลากี่โมง แล้วก็ชื่ออะไร เขาก็จะดู list ของเขาอ๋อมีชื่อของเรา เขาก็อนุญาตให้เราเข้าไปจอดรถนะคะ ลืมบอกไปย้อนกลับมาตรงที่ลานจอดรถตอนที่หม่อมแจ้งไปว่าหม่อมเนี่ยได้จองเวลานี้ เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าหลังจากจอดรถแล้วเนี่ยให้เดินไปที่จุดไหน ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันคล้ายๆกับว่าเป็นอาคารจำลองที่เขาสร้างขึ้นมา ไม่ใช่จำลองหรอกเป็นอาคารที่เขาสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะ หม่อมคิดว่านะสำหรับการที่จะฉีดวัคซีนโควิด-19 นี้แหละ ก็จะมีห้องน้ำอยู่จุดบริการด้านหน้านะคะ ซึ่งหม่อมต้องบอกเลยว่าหม่อมใช้เวลาไม่นาน เมื่อวานสามีของหม่อมไปฉีดวัคซีนเขาบอกว่า พอไปถึงเข้าห้องน้ำเสร็จก็ต้องรอคิวกว่าครึ่งชั่วโมง แต่วันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าหม่อมใช้เวลาในการรอคิวจนถึงฉีดวัคซีนเนี่ยไม่เกิน 15 นาทีนะคะ พอเข้าไปถึงในฮอลล์ที่เขาทำการฉีดวัคซีน เจ้าหน้าที่เขาก็จะให้เรา hand sanitize ก็คือ ใส่เจลล้างมือนะคะ แล้วก็ให้เราใส่หน้ากากอนามัย ซึ่งเป็นหน้ากากที่เขาเตรียมไว้ หลังจากนั้นก็ไปที่จุด เอกสารเขาก็จะถามเราว่าเราชื่ออะไร จองไว้เวลากี่โมง แล้วเราก็ต้องรอในการที่จะสัมภาษณ์นิดหน่อย ซึ่งตรงนั้นก็มีเจ้าหน้าที่พยาบาลนะคะ อยู่ประมาณ 5-6 คนเยอะพอสมควรเหมือนกันค่ะ ซึ่ง หม่อมจำไม่ได้หรอกนะว่าคำถามทั้งหมดเนี่ยคืออะไร เขาก็จะถามเรานะคะ ถามว่าชื่ออะไร นามสกุลอะไร แล้วก็postcode อะไร เกิดวันที่เท่าไหร่หลักๆมีเท่านี้แหละ และนอกจากนี้นะคะ เขาก็ถามเราอย่างเช่นว่า เออ คุณคิดว่าคุณกำลังตั้งครรภ์อยู่หรือเปล่า หรือว่าเราเนี่ยมีเชื้อ positive COVID-19 ในช่วง 28 วันที่ผ่านมาไหม คิดว่าเราเนี่ยฟิตแล้วก็ firm พร้อมไหมที่จะฉีดวัคซีนในวันนี้อะไรเงี้ยมันมีเยอะหลายคำถามเลยนะคะ ก็ตอบ yes no อันไหนไม่เข้าใจ เรา เป็นศัพท์เฉพาะทางเนี่ย เราก็อาจจะขอให้เขาอธิบายเราในคำศัพท์ที่ง่าย ๆ เสร็จแล้วพอเขาสอบถามข้อมูลนะคะ เขาก็จะอธิบายให้เราฟังว่าหลังจากฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยก็อาจจะมีปวดแขนนะ หรือก็อาจจะเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเป็นไข้ก็ให้ทานยาพารา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไข้ต่อเนื่องหลายวันเนี่ยก็ติดต่อ GP เลย เสร็จแล้วเนี่ยพอไปฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยเขาก็แนะนำว่าให้เราจะต้องนั่งรอประมาณ 15 นาที ถ้าเกิดว่าเกิดอาการเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียน หรือว่ามีอาการแบบว่า ผะอืดผะอมว่าอย่างนั้นเถอะก็สามารถที่จะยกมือแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ได้ พอไปฉีดวัคซีน ไปถึงเจ้าหน้าที่ที่ฉีดวัคซีนนะคะ เขาก็จะถามเราว่าอยากจะให้ฉีดแขนขวาหรือแขนซ้ายอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาก็จะให้เราใช้แขนที่เราไม่ค่อยได้ใช้อย่างหม่อมถนัดขวา เขาก็จะฉีดเข้าให้ที่หัวไหล่ซ้าย ตอนเขาฉีดก็หลับตานะ เราก็รู้สึกว่า เอ้า ฉีดแล้วเหรอ ยังแบบไม่รู้สึกว่าโดนเข็มแทงไปเลย นางพยาบาลเนี่ยมือเบามากๆเลยนะคะ หลังจากที่ฉีดเสร็จแล้วก็ออกมานั่งรอ 15 นาที คือ ไม่มีอะไรซีเรียสเลยนะคะ มารอดูอาการอัปเดตกันอีกทีนึงว่าวันพรุ่งนี้เป็นยังไง แต่ว่าวันนี้มาอัปเดตนะว่า เวลาขับรถไปถึงแล้วเนี่ยเขามีขั้นตอนกระบวนการยังไงในการฉีดวัคซีนของโควิด -19 ที่ประเทศอังกฤษนะคะ ถ้าเราไปคนเดียวเนี่ยมันจะเก้ๆกังๆไปหรือเปล่าเงี้ยหม่อมก็ไปคนเดียวนะคะ ขับรถไปคนเดียว ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะจะขับรถมาคนเดียวไปคนเดียวแล้วก็กลับคนเดียวไหวไหมก็ไม่มีปัญหานะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Mommy and Melly Life in the UK กันด้วยค่ะ นี้ไปก่อนแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตอีกทีนึงนะคะ ว่าอาการหลังจากฉีดวัคซีนโควิด -19 แล้วเป็นยังไง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ